สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับผมกฤษณะจากช่องเซฟดีอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่ทางทีมงานคิดว่ามีประโยชน์แน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถยนต์กันแล้วก็น่าจะเป็นความรู้ที่ติดตัวสำหรับผู้ที่ใช้รถคลิปนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ได้มีความเชื่อมโยงนิดนึงเนาะเผอิญว่าในคลิปก่อนนั้นเนี่ยเราทำเกี่ยวกับเรื่องของไฟสัญลักษณ์โชว์บนหน้าปัดและมันมีอยู่อันนึงครับเพื่อนๆที่เป็นรูปกาน้ำมันเครื่องนะมันก็เกี่ยวกับเรื่องของการวัดระดับน้ำมันเครื่องแต่ในคลิปนั้นเราไม่ได้อธิบายรายละเอียดนะครับก็เลยคิดว่าแยกมาอีกคลิปหนึ่งเราจะได้ทั้งแสดงวิธีการสาธิตให้ดูเลยว่าทำยังไงแล้วก็มีหลักการอีกนิดหน่อยซึ่งมีประโยชน์แน่นอนสำหรับเพื่อนๆเรามาพูดถึงการที่เราจะวัดระดับน้ำมันเครื่องกันก่อนว่าทำไมถึงควรที่จะตรวจสอบระดับของน้ำมันเครื่องเป็นระยะเป็นช่วงๆเพื่อนๆคิดดูให้ดีนะครับว่ารถของเราเนี่ยที่ใช้งานอยู่ตอนนี้เรามีการถ่ายน้ำมันเครื่องเวลา ห้าพัน โล เจ็ดพัน โล หมื่น โลใช่ไหมครับไอ้น้ำมันเครื่องตัวนี้มันไปช่วยหล่อลื่นเครื่องยนต์เนี่ยมันทำให้ลูกสูบหรืออะไรเนี่ยการเคลื่อนไหวไม่มีการเสียดสีถ้าหากว่าเราไม่มีน้ำมันเครื่องอะไรเลยเนี่ยโอกาสที่เครื่องมันจะสึกหรอเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายดังนั้นน้ำมันเครื่องเนี่ยก็จะไปช่วยทั้งเคลือบทั้งหล่อลื่นเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเมื่อใช้ไปเนี่ยมันจะมีเรื่องของการระเหยหรือการที่มันลดปริมาณลงไปนะอันนี้ก็เกิดจากการใช้งานดังนั้นการวัดระดับน้ำมันเครื่องเนี่ยมันก็จะบอกหลายอย่างอยู่พอสมควรแต่การที่เราจะวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆขั้นตอนเริ่มต้นเนี่ยเพื่อนๆต้องจอดรถในแนวระนาบนะไม่ให้มันเอียงไปทางซ้ายหรือเอียงไปทางขวาให้เพื่อนๆนึกถึงสมมติว่าเพื่อนๆเอาน้ำใส่ในถาดเสร็จแล้วถ้าเราเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งเอียงซ้ายหรือเอียงขวาเนี่ยมันก็จะทำให้เวลาการวัดระดับของน้ำเนี่ยมันไม่สะท้อนความเป็นจริงยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าถ้าเอียงไปทางด้านขวามากแต่เวลาเราวัดปรากฏว่าวัดลงไปโดนที่ทางด้านซ้ายใช่ไหมครับมันก็ไม่สะท้อนความเป็นจริงถ้าเอียงไปทางด้านซ้ายมากนะครับน้ำมันเทไปทางด้านซ้ายเราวัดโดนไปทางด้านขวามันก็ไม่ได้ระดับที่แท้จริงเช่นเดียวกันดังนั้นจึงแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆจะวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับให้จอดรถแนวระนาบตรงๆหรือถ้าไม่มีต้องไปหาพื้นที่นะอย่าไปหาพื้นที่ที่มันเอียงเพื่อให้ได้ความแม่นยำและถูกต้องนะครับทางผมและทีมงานเนี่ยก็ค้นคว้าหาข้อมูลมานะเพราะเอิญว่ามันมีการถกเถียงกันว่าควรที่จะจอดรถไว้นานเท่าไหร่จึงควรที่จะมาวัดระดับน้ำมันเครื่องให้แน่นอนก็สรุปเลยให้เพื่อนๆรู้และเข้าใจง่ายๆก็คือว่าหลังจากที่เพื่อนๆใช้งานเสร็จนะขับรถมาปุ๊บเนี่ยให้ทิ้งรถยนต์ไว้ดับเครื่องอะไรเสร็จเรียบร้อยทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีหรืออาจจะทิ้งไว้สักห้านาทีก็ได้แต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเท่าที่ค้นมาหลายตำรามักจะอยู่บอกอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีทำไมต้องทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีเพราะว่าตอนที่เราใช้งานใช่ไหมครับน้ำมันเครื่องจากถาดที่เก็บด้านล่างเนี่ยมันก็จะถูกใช้งานเข้าไปมันก็จะไปอยู่ตามเครื่องตามอะไรอย่างเงี้ยถ้าหากว่าเราขับมาปุ๊บจอดปั๊บเปิดฝากระโปรงดูระดับเลยเนี่ยมันอาจจะยังไม่สะท้อนความเป็นจริงเราทิ้งไว้สักแป๊บเนี่ยเพื่อให้น้ำมันเครื่องเนี่ยมันค่อยๆไหลลงไปที่อ่างตรงถาดเก็บน้ำมันเครื่องด้านล่างใต้ท้องรถมันจะได้สะท้อนว่าตอนนี้น้ำมันเครื่องที่มันมีอยู่จริงๆนั้นมีอยู่ที่ปริมาณเท่าไหร่ก็คือเป็นเรื่องของความแม่นยำนั่นเองอันนี้เป็นหลักการพื้นฐานที่เพื่อนต้องทราบเสร็จแล้ว หลังจากที่เราจอดรถทิ้งไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมีภาคปฏิบัตินะผมกับทีมงานเนี่ยจะทำให้ดูเลยว่าขั้นตอนของการวัดระดับน้ำมันเครื่องนั้นวัดแล้วเป็นอะไรยังไงกันบ้างแล้วยังไม่พอนะครับจะบอกด้วยว่ามันมากมันน้อยอะไรเงี้ยมันมีความหมายอะไรบางอย่างที่บอกเราด้วยตามไปดูกันเลยนะครับ ครับเพื่อนๆเข้าสู่ภาคปฏิบัตินะครับขั้นตอนที่สำคัญที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะครับอันที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆคือควรที่จะจอดรถให้อยู่ในแนวระนาบไม่ให้เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันเครื่องเนี่ยมันไหลไปรวมไปเทอยู่ด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไปวิธีนี้ก็จะทำให้เราวัดระดับน้ำมันเครื่องได้แม่นยำนะครับอันที่สองก็คือหลังจากที่เราจอดรถแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งวัดทันทีให้ทิ้งไว้อีกประมาณหนึ่งถึงสามนาทีเพื่อที่ให้น้ำมันเครื่องจากที่ตอนที่เราใช้งานใช่ไหมครับมันก็จะกระจายขึ้นไปอยู่ตามจุดต่างๆของเครื่องยนต์ให้เวลามันไหลลงไปรวมอยู่ที่อ่างที่ถาดที่เก็บน้ำมันเครื่องมันก็จะช่วยให้เราได้ระดับของค่าน้ำมันเครื่องที่แม่นยำนั่นเองเมื่อมีสองเรื่องนี้แล้วอันที่สามที่เพื่อนๆต้องเตรียมก็คืออาจจะเป็นผ้าหรือกระดาษทิชชู่ก็ได้แต่ควรเน้นว่าไม่มีขุยเยอะจนเกินไปแต่ถามว่าเรื่องขุยเป็นเรื่องคอขาดบาดตายไหมก็ไม่นะครับเพราะว่ารถยนต์ทุกคันมันมีไส้กรองน้ำมันเครื่องตรงนี้มันก็จะกรองสิ่งแปลกปลอมสิ่งเจือปนอยู่แล้วอันนั้นก็เอาที่เหมาะสมกันแล้วกันต่อไปนะครับจะมาดูที่ตัวเครื่องยนต์นะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องหานะครับก็คือเหล็กวัดระดับน้ำมันเครื่องบางคนก็เรียกก้านวัดน้ำมันเครื่องก็แล้วแต่จะเรียกอย่างรถรุ่นนี้การวัดระดับน้ำมันเครื่องอยู่ทางด้านซ้ายนะเห็นไหมสีมันจะเป็นสีส้มเนี่ยก็คือสีก็แบบว่าหาง่ายนะครับอันนี้คืออยู่ด้านซ้ายแต่บางคันก็อยู่ทางด้านฝั่งขวาก็มีนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตรถยนต์โรงงานผู้ผลิตเนาะเขาจะออกแบบดีไซน์ยังไงเท่านั้นเองเมื่อเพื่อนๆเจอแล้วแล้วก็เพื่อนๆก็ดึงออกมาก่อนเลยนะครับครั้งที่หนึ่งนะเสร็จแล้วดึงออกมาเนี่ยเพื่อนๆครั้งแรกไม่ต้องคิดมากอะไรเททำความสะอาดให้สะอาดก่อนก่อนจะไป step สองเนี่ยเรามาดูอธิบายนิดนึงนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมว่ามันจะมีจุดสองจุดเนาะในทางทฤษฎีหรือหลักการเนี่ยไอจุดสองจุดเนี่ยมันแทนความหมายก็คือว่าจุดด้านนี้ด้านที่ใกล้กับปลายคือเขาเรียกว่าจุดในด้านต่ำสุดนะครับส่วนจุดด้านนี้เรียกว่าจุดสูงสุดนะครับถ้าบางรุ่นบางอันเนี่ยเขาจะมีอักขระเข้ามาติดด้วยอย่าง F กับ L ด้านต่ำก็เป็น L low ด้านสูงก็เป็น F full หรือบางทีก็ใช้คำว่า min กับ max แต่ให้เพื่อนๆรู้ว่าสองจุดเนี่ยมันจะเป็นจุดบอกระดับของน้ำมันเครื่องแล้วมันจะมีความหมายต่อมาด้วยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับแต่ตอนนี้รู้เท่านี้ก่อนเอาละครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปก่อนที่ต้องดึงขึ้นมาแล้วทำความสะอาดแล้วเสียบไปใหม่ก็คือว่าคือในตอนแรกเนี่ยที่เราดึงขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยมันจะยังไม่สะท้อนว่าระดับน้ำมันเครื่องมันอยู่ในระดับใดแน่นอนเพราะว่ารถมันวิ่งไปมันมีการเคลื่อนไหวเนาะน้ำมันมันก็จะกระเด็นได้มันก็อาจจะไปโดนจุดนั้นจุดนี้ของก้านวัดน้ำมันเครื่องนั่นหมายความว่าเวลาเราดึงออกมาครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะมั่วไม่บอกความจริงว่าตอนนี้ระดับน้ำมันเครื่องมันอยู่ตรงไหนดังนั้นคือดึงออกมาครั้งแรกเลยต้องทำความสะอาดครับแล้วค่อยเสียบลงไปมันก็จะได้วัดค่าที่แม่นยำถูกต้องนั่นเองเอาละเดี๋ยวเราดึงครั้งที่สองเพื่อมาดูกันเลยนะอันนี้ตอนเสียบก็ต้องเสียบให้สุดนะครับอันนี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับในรอยคราบเนี่ยต้องบอกว่ามันเลยจุด F มาหน่อยหนึ่งด้วยซ้ำอันนี้ผมเรียนตามตรงนะครับก็คือว่าเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเพิ่งไปถ่ายน้ำมันเครื่องมาดังนั้นเนี่ยรถของผมเนี่ยน้ำมันเครื่องก็มี อยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่เวลาเราใช้งานนะครับเพื่อนๆใช้งานปุ๊บเนี่ยแล้วจอดปุ๊บดับเครื่องปั๊บนะแล้วเพื่อนๆดึงออกมาเนี่ยตัวค่าระดับตัวเนี้ยมันจะต้องต่ำลงมาหน่อย อย่างที่บอกอะมันไม่ทันไหลลง ซึ่งไอ้ลักษณะแบบนี้เห็นไหมมันเกินจากจุด F จุด full มาเนี่ยไม่เยอะถ้าไม่เกินหนึ่งเซนติเมตรถือว่าใช้งานได้สบายเลย แต่ถ้าหากมันขึ้นเนี่ยเลยจากจุด F เนี่ยมาแบบหลายเซนติเมตรไอ้อย่างนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เราต้องกังวลได้ คือน้ำมันเครื่องมีเยอะเกินไปอย่างรถเก๋งอ่ะโดยเฉลี่ยแล้วอ่ะมันก็จะประมาณ สี่ห้า ลิตรใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีอยู่ในเครื่องยนต์อยู่ประมาณ เจ็ดแปด ลิตรเนี่ยโอ้โหอย่างเงี้ยมันอาจจะเขาเรียกว่ามันล้นมันอาจจะเกิดการทะลักขึ้นมาได้ แต่ในทางกลับกันครับถ้าน้ำมันเครื่องอยู่ระหว่าง สอง จุดเนี้ยโดยเฉพาะอยู่แถวๆโซนกึ่งกลางนะให้เพื่อนๆสบายใจเลยว่าก็ถือว่าเป็นจุดปกติไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่ถ้าหากว่ามันใกล้ๆจุดต่ำจุดตัว low ตัว min เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเติมน้ำมันเครื่องได้ ก็อาจจะเติมไปอีกสักลิตรหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆดูจากใบที่เขาให้มาเวลาเพื่อนๆถ่ายน้ำมันเครื่องมาครั้งล่าสุดเนาะเขามักจะให้ใบอะที่เป็นเหมือนใบบันทึกเนาะว่าการถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งนี้ถ่ายวันไหนเลขกิโลเมตรเท่าไหร่เปลี่ยนไส้กรองอะไรมาบ้างเพื่อนๆลองไปดูใบตรงนั้นถ้าหากว่าเหลืออีกห้าร้อยหรือเหลืออีก หนึ่งพัน กิโลเมตรเนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องได้อย่างนี้เพื่อนๆไม่ต้องเติมนะครับแนะนำว่าให้รอไปถ่ายน้ำมันเครื่องเลยทีเดียว หรือไปเลยก็ได้ ถ้าเพื่อนๆดึงออกมาแล้วนี่นะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องเลยเนี่ยความหมายก็คือว่าตอนนี้ในรถของเพื่อนๆเนี่ยไม่มีน้ำมันเครื่องละอย่างนี้อันตรายถ้าฝืนใช้งานต่อไปเนี่ยเครื่องเนี่ยจะเกิดการสึกหรอสูงมากและดีไม่ดีเครื่องอาจจะเสีย เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยที่มันมีน้ำมันเครื่องเนี่ยเพราะว่ามันช่วยช่วยเรื่องของการหล่อลื่นลดการสึกหรอ อันนี้เป็นความสำคัญอย่างแรกสุดเลย ดังนั้นถ้าไม่มีน้ำมันเครื่องแล้วมันจะเอาอะไรมาช่วยลดการสึกหรอล่ะครับแต่ถ้าเพื่อนๆจะเติมน้ำมันเครื่องเอง สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องรู้ก็คือเบอร์ของน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆก็อาจจะใช้วิธีดูจากบันทึกเนาะที่เพื่อนๆไปถ่ายน้ำมันเครื่องมาล่าสุดอะว่าใช้เบอร์อะไรก็เอาเบอร์นั้นแหละซื้อแล้วมาเติมอาจจะเติมสักลิตรหนึ่งก็พอละแต่ถ้าหากว่าหายหมดเลยเนี่ยอันนี้อาจจะต้องเติมมากกว่าหนึ่งลิตรก็อาจจะเติมไป สี่ห้า ลิตร หรือไม่งั้นเพื่อนๆก็อาจจะถือโอกาสถ่ายน้ำมันเครื่องเลยก็ได้ แล้วก็บางครั้งระดับของน้ำมันเครื่องบางทีอาจจะดูยากเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะใช้เบอร์ใสอ่ะมันก็อาจจะทำให้เวลาดึงก้านขึ้นมาแล้วดูแบบจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวเรื่องน้ำมันเครื่องว่าเบอร์อะไรเกรดอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะแยกไปอีกหนึ่งคลิปเนาะเพื่อที่เพื่อนๆจะได้เข้าใจมากขึ้น จะได้เลือกใช้น้ำมันเครื่องได้ถูกได้เหมาะกับรถของเพื่อนๆนั่นเอง ก็สบายใจได้ถ้าเพื่อนๆน้ำมันเครื่องอยู่ใน rate ที่ผมเป็นเนี่ยอันนี้โอเค ก็ก่อนเก็บก็เหมือนเดิมฮะทำความสะอาดซะหน่อยเจ็บเก็บเข้าไปที่เดิมเหยียบแล้วก็ใส่ให้สุดเลยนะครับเท่านี้แหละครับนะในส่วนของการวัดระดับน้ำมันเครื่องนะถ้าหากว่าเพื่อนๆยังมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับผมกับทีมงานก็จะช่วยกันตอบคำถามนะให้เพื่อนๆคลายข้อสงสัย ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปที่ให้ข้อมูลดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใน YouTube ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ถ้าในเพจ Facebook นอกจากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด See First หรือว่ากดรายการโปรดแล้วก็ฝากในแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok Instagram แล้วก็ Twitter ด้วยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมกับทีมงานผลิตคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ